รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Two piece, two please. Two piece, two please.
สวัสดีค่ะทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมง15นะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเวลาแห่งความสนุก
กับทุกไลฟ์สไตล์ของสาวๆ และพวกเราสองคนในรายการ Two Piece Two Please ค่ะ
Two Piece 2 Please ค่ะ
Two Piece Two Please ในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาสนุกที่ซอยอารีกันอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะ ว่าซอยอารีเนี่ยมีแต่ของเด็ดของดีเพียบไปหมดเลย
ใช่ จะบอกว่าของกินเยอะมาก เคยมาแถวนี้เหมือนกันแบบว่าของกินเยอะ ร้านอาหารก็จะเป็นแนวแบบเก๋ๆ
ถูกค่ะ
มีดีไซน์ มีสไตล์ของเขา และสำหรับวันนี้ล่ะคะน้องมุกเราจะพาทุกคนเนี่ยไปชิมอาหารร้านไหนล่ะคะ
ค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะต้องบอกว่า
โอ้โห มันต้องเด็ดมากแน่ๆค่ะ
<laughs> ต้องบอกเลยค่ะว่าเด็ดมากนะคะเพราะว่าร้านนี้นะคะ นอกจากรสชาติอาหารจะอร่อยแล้ว
ค่ะ
กลิ่นเรายังได้สัมผัสกับกลิ่นที่ละมุนละไมหอมหวานด้วยค่ะ
อ๋อ ก็คือแต่ละเมนูแต่ละจานเขาจะมีผสมผสานเข้าไป
ใช่ก็จะมีกลิ่นที่หอมหวานด้วยก็คือจะเน้นกลิ่นด้วยนะคะ
ว้าวจะเป็นยังไงหนอ
แต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
เราต้องไปเจอกันค่ะในช่วง Make a Dish กับร้าน TETE ET NEZ ค่ะ เอาเลย ไม่ต้องหนีหนูไปไกลขนาดนั้นคือหนูแค่จะฉี่ลงนี่เอง
และจากนั้นนะคะก็มาตามพี่สาวคนเก่งของเราค่ะพี่เจนนี่นั่นเองค่ะ ว่าเขาจะพาเราไปชิมอาหารจานเด็ดยังไงนะคะ ในแบบซีเล็บแบบเจนนี่ไม่มีซีเรียสค่ะ
ซีเล็กแบบเจนนี่ไม่มีซีเรียสค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะเราต้องขอไปพักกันก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาชิมอาหารอร่อยๆกันในซอยอารีนะคะ กับรายการ Two Piece Two Please ค่ะ
Two Piece 2 Please ค่ะ
2 Piece 2 Please วันนี้มีข่าวดีมาฝากสาวๆ กันอีกแล้ว เพราะเมืองไทยประกันชีวิตจับมือกับโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรถ่ายทอด 12 บทเพลงของศิลปินวง Grand X ผ่านเสียงเปียโนที่จะสะกดทุกหัวใจ กับอัลบั้มพิเศษ Piano and I The Grand Experience Number 1 สิทธิพิเศษนี้สำหรับสมาชิกเมืองไทยสมายคลับเท่านั้น เพียงใช้ Smile Point 25 คะแนน แลกรับอัลบั้มพิเศษจำนวน 1 แผ่น ผ่านช่องทางหลักดังนี้ ทาง call center 1766 กด 4 แอปพลิเคชัน Smile Service สมาชิกเมืองไทยสมายคลับสามารถร่วมรับสิทธิพิเศษนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง www.muangthai.co.th
Two piece, two please. Two piece, please. Two piece, two please. Two piece, please.
สนับสนุนโดยเดอะปารีบายไฮคลาสผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสไตล์ฝรั่งเศส
ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ รถของมุกเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่ามุกเนี่ยแค่เอาเครื่องเติมลมแบบพกพาที่ติดมากับรถ เอาออกมาเตรียมพร้อมก่อนออกเดินทางเท่านั้นเองค่ะ วันนี้นะคะยังพาทุกคนไปสนุกอีกแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปด้วยกันเลย ส่วนกิจกรรมที่มุกจะพามาทำในวันนี้นะคะ ก็คือการทำสมุด scrapbook นั่นเองฝีมือจะเป็นยังไงนะคะ ต้องรอดูเลยค่ะ นี่สวยไหมคะ ต้องบอกเลยว่าของที่เราทำเองนอกจากจะไม่เหมือนใครแล้วนะคะ ยังได้ความภูมิใจด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากจะทำสมุด scrapbook เหมือนมุกนะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะที่เย็บเย็บแคนดี้คราฟค่ะ ส่วนเล่มนี้นะคะ จะเอาไปให้ใครเนี่ยเดี๋ยวต้องคิดดูอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้ขอไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Make a dish.
2 Piece 2 Please ในวันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาอยู่ที่อารีซอย 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งด้านหลังเราเป็นร้านอาหารนะคะสำหรับร้านนี้นะคะก็ชื่อว่า TETE ET NEZ ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจค่ะ
ไปเลย
TETE ET NEZ นะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าจมูกและหัว จะบอกว่าคอนเซปต์ร้านนี้นะคะ คือแต่ละจานของเขาเนี่ยคือเขาจะผสมกลิ่นเข้าไปด้วย
อืม
ซึ่งก็จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับการกินของเรา
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้กันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาลองชิมกันดูนะคะ
ค่ะ การตกแต่งร้านนะคะก็จะเน้น
ค่ะ
ความสวยงามเป็นสไตล์ฝรั่งเศส ผสมผสานคอนเซปต์ความเป็นแลบค่ะ ซึ่งอาหารที่เสิร์ฟในร้านเนี่ยก็จะเป็นอาหารสไตล์ comfort food
อ
ก็คืออาหารืที่กินอิ่มสบายๆ
ม
แต่ว่าไม่ได้อิ่มหนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยการนำเอาสมุนไพรที่อยู่ชั้นบนสุดของร้านนี้นะคะ เอามาปรุงอาหารด้วย
มาปรุงด้วย
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเขาจะเพิ่มลูกเล่นในแบบกลิ่นของอาหารให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม งั้นเรานะคะมาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเมนูนี้ค่ะชื่อว่า
ค่ะ เมนูนี้
Hoisin Duck Asian Pizza นั่นเองค่ะ
Asian Pizza ค่ะ ก็จะเป็นพิซซ่าที่เรียกว่าผสมผสานระหว่างความเป็นฝรั่งเศสกับ
ไทย
Asian เพราะว่ามันจะมีเป็ดนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตรงข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะโรยด้วยต้นหอม
ค่ะ ต้นหอมแตงกวาแล้วก็พริก
แล้วก็พริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบเป็นอารมณ์แบบ Asian Asian หน่อย
ค่ะ เฮ้ยเห็นแบบตรงกลางอันนี้น่ารัก
มีไข่เป็นไข่นกกระทาน่ารักน่ารักนะคะ
ไข่นกกระทา แล้วเราจะแบ่งยังไงดีล่ะน้องมุก
ไม่ต้องแบ่งก็ได้น้องมุกยกให้ก็ได้
โอเคค่ะงั้นมาชิมเลยดีกว่า
โอเคค่ะ เรามาชิมกันดีกว่านะคะ
อย่าเพิ่งแต่ก่อนชิมอย่าลืมว่าไฮไลท์ของร้านนี้คือ
อ๋อ ค่ะ
ต้องมีกลิ่น
ค่ะก็คือ
ที่ช่วยในการกินด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นส้มใช่ไหมคะก็คือ
บอกให้กลิ่น ส้ม
เราต้องฉีดเข้าหาตัวเองใช่ไหมคะ
ดีค่ะดี
<laughs> ไม่ใช่ แก้หน่อยดิ
ออกไปละหอมเลย
<laughs> หนึ่งสองสาม เอา
เอ้าไม่โดน น้องมุกอาหารอยู่ตรงนี้แต่น้องมุกฉีดไปตรงนี้
มีความห่วยในเรื่องของแบบการเล็งอะไรอย่างเงี้ยเอาใหม่นะคะ
เฮ้ยกลิ่นมาแล้วอ่ะ น้องมุก
เอาได้แล้วได้แล้ว
เป็นไงบ้างคะน้องมุก
มันจะแบบได้กลิ่นหอมจริงๆเนาะไม่ได้หอมแบบแหลมจนเกินไปเหมือนมันกำลังดีอะค่ะ เหมือนกับไม่ได้รสชาติของส้มแต่ว่าได้กลิ่นส้มมันก็จะแบบ
ใช่แปลก
น่ารักอะ
แปลกดีแต่ว่าโอเคนะคะ
<laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอร่อยดีค่ะ ค่ะเรามาเมนูที่
ค่ะ
2 กันบ้างดีกว่านะคะ เป็นเมนูที่ดูแบบ clean clean สำหรับคนรักสุขภาพหน่อยนะคะ
healthy healthy
ก็คือ
ค่ะ
Rocket Me to the Moon with 6211 Dressing ค่ะ
ค่ะ
6211 Dressing ไม่ใช่แบบว่าปีหรือว่าอะไรที่มันแบบว่ายากๆนะคะ แต่ว่าคือสูตร
เป็นสูตรของเขาค่ะมา เดี๋ยวพึ่งนะคะอันนี้เราต้องฉีดยังไงนะคะกลิ่นไหนคะ
อันนี้นะคะเราต้องฉีดกลิ่น
อันนี้แน่เลย
พริกไทยดำ ชึบ
อ๋อ
เอ้ย
น้องมุก
งานอาร์ตอะไรเงี้ยต้องให้พี่แพทงานหั่นอะไรเงี้ยต้องให้พี่แพทอะงานตะกะต้องให้น้องมุก ทำไมมันดูมีแต่ผักเลยอะ
ทำไมอะน้องมุก น้องมุก
น้อง จริงๆผักอันนี้น้องมุกกินได้แต่ปกติน้องมุกไม่ค่อยชอบกินผักใช่
เฮ้ยแต่ผักอันนี้มันอร่อยมากเลยนะ ไงชอบไหมหรือไม่ถนัด หรือไม่ถนัด
ชอบนะ แปลกไหมน้องมุกชอบนะ อร่อยนะเลยอันนี้อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเพราะว่าปกติน้องมุกไม่ชอบแบบไม่ค่อยชอบน้ำไม่ค่อยชอบน้ำสลัด มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะคะ เป็นแบบน้ำสลัดที่เราไม่เคยลองเนาะ พอได้มาชิมแล้วก็ชอบ
ค่ะแล้วถึงเมนูต่อไปนะคะ เป็นจานหลักเลยค่ะชื่อว่า
จานหลัก
Mama Slow Cook Lips นั่นเองค่ะ
ลิปส์ค่ะ อย่างที่ชื่อเขาบอกเลยก็คือค่อยๆค่อยๆคลุกคือคลุกใช้เวลากับมันหน่อย
ค่ะค่อยๆทำ
ก็ใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมงเนาะ
เขาบอกว่า คือเอาให้แบบเปื่อยให้นิ่มให้นุ่มให้ยุ่ยไปเลย
ยุ่ย โอ้โหให้แบบมันละลายในปากไปเลยแบบว่าเอากระดูกเข่ย่านิดนึงคือเนื้อหลุดออกมาแล้วนะ
ใช เนื้อหลุดเลย
ลืมอธิบายว่ามันเป็นซี่โครงหมู
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้ำซอสนี้นะคะ ก็เป็นซอสบาร์บีคิวบาร์บีคิวที่เป็นสไตล์อังกฤษเอาอะไรนะคะ
อืม เปิดเลยดีกว่าอ๋อฉีด
เฮ้ยเราจะกินเลยตลอดเลยอ่ะ
เราเกือบลืม
พี่แพททำไมอย่างเงี้ยเอา
ทายซิกลิ่นนี้กลิ่นอะไร เต้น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 
ผลไม้แบบ มันคือ flower fruity
เขาบอกมาใช่ไหม
ใช่
โอเค
โปรอยู่แล้วเรื่องแบบเนี้ย เอาเลย ไม่ต้องหนีหนูไปไกลขนาดนั้นคือหนูแค่จะฉีดลงนี้เอง
ไม่พี่แค่ออกห่างไว้ก่อนไงแบบเมื่อยนั่งพิง
อ๋อห่างไปก่อนกลัว อ๋อโอเคโอเค มาแล้วนะคะหนึ่งสองสาม
เอาละ อ่า
เออ
อร่อยค่ะ นุ่มค่ะ เหมือนเป็นละลายในปากเนาะ
คือนุ่มมากจริงๆค่ะ แล้วก็รสชาติซอสเขาเนี่ยก็คือแบบกำลังกลมกล่อมดีเลยค่ะ เอาละค่ะ มาที่เมนูของหวานกันบ้างนะคะ
ใช
ก็คืออัน่ นี้เลยทีรามิสุ forest นั่นเองค่ะ
ค่ะ แปลว่าอะไรคะเขาบอกเมื่อกี้เขาบอกมาว่าภาษา
ที่ ภาษาอิตาเลียนทีรามิสุเนี่ยแปลว่าคือ
อิตาลี
take me home ก็คือแบบ
น่ารักนะ Take me home
เออน่ารัก take me home ทีรามิสุ
อาให้กลับว่าไปทีมัน
นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือมี mix berry ก็คือมีแบล็คเบอร์รี่มีเบอร์รี่หลาย ๆ อย่าง <laughs> อะไรอยู่ตรงนี้แล้วก็มีวิปครีมอยู่ข้างบนอย่างนี้
บลูเบอร์รี่ เลย ค่ะ
แล้วก็ราดด้วยซอสนะคะ
ก็คือมีเพื่อเอามาตัดกันถูกป่ะเพราะมันเบอร์รี่มันจะมีรสที่เปรี้ยว
ใช่
เปรี้ยว
<laughs>
โดนน้องเปรี้ยวนี่
เป็นคนที่แบบเปรี้ยวได้แรงมาก
พอเปรี้ยวมันก็จะแบบอีตรงนี้
เงจี๊ดมันจี๊ดใช่ไหมเหมือนกับมันมีเปรี้ยวมีหวานแล้วก็ผสมกับความขมของกาแฟนิดนึงเนาะอร่อยค่ะ
เป็นไงถูกใจของหวาน
ถูกใจถูกใจทุกอย่าง เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้อง select กันแล้วนะคะ มุกเนี่ยจะขอเป็นคนเลือก
ค่ะเลือกมาม่านี่ค่ะมาม่า slow cook ค่ะ ลิ้นกับฟัน
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะเอาเลือกไปแล้วเหรอ
เลือกไปแล้วเนี่ยเลือกนี้แล้ว
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ก็อร่อยอ่ะเนื้อมันก็ลุยลุยยุ่ยยุ่ยแบบว่ากินแล้วก็ละลายในปากก็เนี่ย
ไม่ได้ว่าเพราะว่าตั้งใจแกล้งน้องเหรอ
กินต่อด้วย เปล่าน้องไม่ได้แก้เนี่ยมันอร่อยก็เลยเลือกนี้ไง
เปล่า อ๋อ ของน้องมุกอันนี้ก็ได้เอาแปลกใจแปลกใจแปลกใจ
<laughs>
select อันนี้ค่ะ Rocket Me to the Moon with 6211 Dressing ค่ะ
อืม
โอเค เพราะว่ามันอร่อยแล้วก็รสชาติกลมกล่อมปกติน้องมุกไม่ค่อยทานผักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้ำสลัดเขาก็อร่อยจนแบบน้องมุกก็ต้องทาน
ไม่ค่อยทานผักค่ะ
ค่ะ ถ้าใครอยากจะมาชิมนะคะ ก็มาได้เลยค่ะที่ร้าน TETE ET NEZ นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยอารีย์ 2 เปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ
ปิดแค่วันจันทร์
วันเดียวใช่ส่วนเวลาเปิดนะคะมี2ช่วงเวลาก็คือช่วงเที่ยงเที่ยงแต่ถึงเที่ยงถึงบ่ายสองกับช่วงเย็นคือ5
ค่ะ
โมงเย็นจนถึง5 ทุ่มเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ เรามากินของ
กินต่อค่ะ
หวานเสร็จแล้วก็กินของคาวนะคะ เราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ
แล้วก็วนสลับไปสลับมา เออ
ตามสบายเลยค่ะของหวานนี่ ตามสบายเอ๊ะกินผักเปล่า
ชีวิตมันโอ กับโออิชิกรีนที สนับสนุนโดยโออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆ 2 Piece 2 Please ด้วยนะคะ ได้เวลามามันมาโอกับลิสกันแล้วในช่วงนี้เลยค่ะ ชีวิตมันโอกับโออิชิกรีนทีวันนี้นะคะลิสจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับอีกหนึ่งสาวสวยที่รักเรื่องของการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ เป็นกีฬาที่ไม่ค่อยเข้ากับหน้าเธอเลยค่ะ นั่นก็คือการต่อยมวยไทยนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าการต่อยมวยกับคนสวยมันเข้ากันไหม แล้วชีวิตโอขึ้นขนาดไหนตามมาเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราเรียนอยู่หรือว่าทำงานอยู่จ๊ะ
ค่ะก็ตอนนี้เรียนจบแล้วนะคะแล้วก็ทำเป็นพวกโมเดลฟรีแลนซ์นะ
อาชีพเราเนี่ยมันไม่ควรจะช้ำไม่ควรจะแบบมาต่อยมวยไหมอะไรทำให้รักการต่อยมวยเราไม่ไปเล่นกีฬาอย่างอื่นอย่างโยคะอย่างเงี้ย
เคยเล่นโยคะแล้วนะคะแล้วรู้สึกว่ามันไม่สนุกแล้วก็แบบมันน่าเบื่อกว่าแต่มวยมันแบบได้อะไรหลายๆอย่าง fit and firm อ่ะ
การต่อยมวยช่วยให้ชีวิตเราโอขึ้นยังไงบ้าง
ก็โอขึ้นมากนะคะนอกจากร่างกายแบบกระชับทุกสัดส่วนแล้วเนี่ยแล้วก็ยังได้แบบป้องกันตัวอีกด้วย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะลิสว่าให้เชอรี่เนี่ยโชว์ลีลาการต่อยมวยซะหน่อยดีกว่าโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
จัดไป โอ้โห เห็นลีลาของเชอรี่เมื่อกี้เนี่ย หนุ่มๆจ๋าเจอข้างนอกเนี่ยอย่าเข้าไปแบบว่าจ้อแจ๊นะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าลิสไม่เตือนนะคะส่วนวันนี้ต้องขอบคุณเชอรี่มากๆเลยที่ทำให้ลิสได้มารู้จักกับไลฟ์สไตล์ที่มันสก็โอแบบนี้ แน่นอนค่ะลิสก็มี gift set จากโออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจังนะคะมอบให้กับเชอรี่ด้วยค่ะ เอาไว้ดื่มให้สดชื่นนะจ๊ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะลิสจะพาไปรู้จักกับไลฟ์สไตล์ที่มันสก็โอแค่ไหนเนี่ยต้องรอติดตามเลยนะคะสาวๆ 2 Piece 2 Please วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ข่าวดีสำหรับคนอยากเที่ยวฟรีมาถึงแล้วกับกิจกรรมเบงเบงแชร์เฟี้ยวเที่ยวกับแบงค์ที่เบงเบงและแบงค์ทิตินักแสดงหนุ่มสุดฮอตจากซีรีส์ฮอร์โมนจะมาชวนเที่ยวประเทศสิงคโปร์ฟรีๆแบบยกแก๊งกติกาก็ง่ายๆแค่เข้าไปกดไลค์ Facebook เบงเบงแฟนแล้วชวนเพื่อน 2-4 คนมาถ่ายรูป act ท่าคู่กับเบงเบงเวเฟอร์ด้วยท่าทางสุดเฟี้ยวเปรี้ยวเก๋ไม่เหมือนใครแล้วโพสต์ไปที่ Facebook เบงเบงแฟนพร้อมติดแฮชแท็กคำว่าเบงเบงแฟนแค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นไปเที่ยวสิงคโปร์ฟรียกแก๊งหรือลุ้นนาฬิกา G-Shock ทุกสัปดาห์ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/bengbengfans ได้เลยรีบหน่อยนะคะ
Two piece, two please. Two piece, please. Two piece, two please. Two piece, please.
สนับสนุนโดยแลคตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็น จำเป็นยังไง คลิก lactasoy.com ใหม่ ไอศครีมเนสเล่นมเย็น อร่อย เข้มข้น ปิ๊งเลย
มาแล้วจ้า อ่ะทำไมยังไม่เปลี่ยนชุดอีกอะไหนบอกว่าวันนี้จะไปออกกำลังกายด้วยกันไง
โอ้ยคงไปไม่ได้แล้วแหละเราเป็นวันของเดือนคือเราไปเดินออกกำลังกายนะแล้วมันเสียดสีระคายเคืองขึ้นมาเราต้องแย่แน่ๆเลย
เราก็เป็นวันนั้นของเดือน ไม่เห็นจะต้องกังวลเรื่องนี้เลย
เฮ้ยจริงดิแกทำยังไงหรอ
ง่ายๆเลยจ้า ก็แค่ใช้ผ้าอนามัยที่ช่วยลดการเสียดสีทำให้ไม่ระคายเคือง อย่าง Laurier Super Gentle Plus เพราะมีผิวหน้าที่ออกแบบมาให้สัมผัสผิวน้อยกว่า ก็เลยเสียดสีน้อยกว่าผ้าอนามัยทั่วไป แถมเรื่องซึมซับอ่ะยังดีเยี่ยมด้วยนะ
สงสัยเราต้องลองใช้บ้างแล้วล่ะ
ลองเลยแล้วจะติดใจ วันนี้ฉันไปออกกำลังกายคนเดียวก่อนก็ได้ แต่ว่าพรุ่งนี้ห้ามเบี้ยวนะจ๊ะ
โอ้ยเคล็ดลับดีๆแบบเนี้ยพรุ่งนี้เราไม่พลาดแน่นอน
งั้นไปก่อนนะ
โอเค บาย
ต้องบอกว่าร้าน TETE ET NEZ นะคะเป็นร้านที่นอกจากอาหารจะอร่อยแล้วเนี่ยบรรยากาศก็ยังดีด้วยเราสามารถมาถ่ายรูปได้เลยเนาะสาวๆที่แบบว่าชอบ่อัพรูปลงใน
ค่ะ ใช
IG เนี่ยสามารถมาโพสท่า
ค่ะ
hip ๆอะไรที่นี่เลยเหมาะมาก
จะบอกว่าร้านเราเด็ดขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไงคะพี่เจนนี่คะพี่เจนนี่จะเอาอะไรมาสู้กับเราคะ
พี่เจนนี่จะยอมเราหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะจะเอาอะไรมาสู้คะงั้นเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าค่ะว่าพี่เจนนี่จะพาไปชิมร้านไหนนะคะในช่วงของ MONSTER ชวนชิมค่ะ
โอ้ โอ้ยน่ากินไปหมดเลย My friend hello ได้เวลามาเช็คอินกินอร่อยกับเจนนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราเห็นสองสาวนะคะ น้องมุกและน้องแพตตี้นะคะ พาไปกินอาหารฝรั่งเศสอร่อยอร่อยกันนะคะ ที่ร้าน TETE ET NEZ นะคะ โอ้โห พูดถึงอาหารฝรั่งแม่ ตรงนี้นะคะ ซอยงามวงศ์วาน 64 นะคะ ย่านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะมีร้านสเต็กในตำนานอยู่หนึ่งร้าน ขอบอกนะคะว่าเฮียเจ้าของร้านนะคะ โอ้โหแซ่บมาก ไม่ใช่โหน่งชาชาชาแต่ความฮานี่ไม่ต่างกันเลย ไปดูกันดีกว่า ไป เข้ามาอยู่ในร้าน T&N STEAK เรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยอยากเจอเฮียโหน่งแล้ว สวัสดีค่ะเฮียโหน่งค่ะ
สวัสดีครับ โอ
อุ้ย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว บริการฟรีก่อนเลยนะครับของฟรีรสชาติของไม่ต้องสั่งเลยครับ
หนูยังไม่ได้สั่งเลยนะเฮีย
ใครมาถึงปุ๊บได้กินก่อนเลย ของอร่อยครับเชิญครับ
เหรอ อุ้ยขอบคุณค่ะเฮีย
มันคือ พาสต้า au gratin ครับ เป็นมักกะโรนีผัด white cream ราดด้วยมอสซาเรลล่าอย่างดี เป็นไส้กรอกไก่นะครับ อิสลามก็ทานได้
โอ้เฮียขอบคุณค่ะเฮียนั่งก่อนเลยค่ะ พูดถึงคอนเซปต์ร้านเฮียค่ะเขาบอกว่ามาที่นี่ว่าโอ้โหเฮฮาสนุกสนานกันมาก ๆ เลยเฮียเขาบอกมีคอนเซปต์ด้วย
ครับคอนเซ็ปต์ว่า
Eat with Smile
วิสมา อ๋อใช่ครับทานแล้วต้องมีรอยยิ้มก็คือร้านผมเนี่ยอยู่ในกลางซอยดังนั้นทุกคนเนี่ยการจะเข้ามารับประทานเนี่ยต้องเดินตั้งใจเดินเข้ามาทานดังนั้นเนี่ยเมื่อความตั้งใจเนี่ยเพราะว่าเราเป็นกันเอง
อ่า ค่ะ
ใครขาดนิดขาดหน่อยเราก็แถมนู่นแถมนี่ให้ใครมาก็ได้กินพาสต้าฟรีแล้วน้ำชาบริการฟรีไอศครีมก็บริการฟรีอีกถ้าน้องกินไม่อิ่มพี่แถมสเต็กเพิ่มให้อีกได้นะครับเพราะว่าเราอยู่กับ่แบบครอบครัวครับ
นี เฮียพูดถึงอาหารที่ร้านเราคือชื่อร้านมันบอกว่าเป็นสเต็กแต่จริงๆเราไม่ได้มีแค่สเต็ก
มาหาอาหารมาครับ อ๋อใช่ครับมันเป็นฟิวชั่นด้วยครับมีทั้งข้าวมีทั้งสเต็กมีทั้งซุปมีทั้งสลัดมีอะไรหลายๆอย่างครับ
เมนูราคาของที่ร้านก็ไม่ได้แพงมาก
ใช่ครับ
อยู่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะเฮียคะ
เริ่มต้นที่ราคาถูกที่สุดคือ40 บาทครับคือสลัดผัก
สลัดผัก40 บาท
40 บาทแต่มาก็ได้กินที่ฟรีนะ
อันนี้คือ90แล้วอะคือรวมๆกันแล้วคือ2อย่าง40บาทอะ
ใช่ใช่ใช่
มันถูกมากสเต็กราคาอยู่ที่เฉลี่ยเท่าไหร่คะเฮีย
สเต็ก สตาร์ทที่100 บาท
100 บาท
ใช่ครับสเต็กหมูไก่100 บาทครับ
เฮียค่ะเมนูที่ร้านของเราที่ถือว่าแตกต่างจากร้านอื่นในย่านนี้หรือว่าในประเทศกรุงเทพมหานครแห่งนี้คืออะไรคะเฮีย
น่าจะเป็นไก่ทอด TN นะครับ
เห็นเขาบอกว่าเสิร์ฟคู่ข้าวเหนียวด้วยเซตหนึ่งเมนูไก่
ใช่ครับ
T&N ราคาเท่าไหร่คะเฮีย
100 บาทเท่านั้นครับ
100 บาท
4น่องใหญ่
อ่ะงั้นหนูขอเมนูไก่ทอด T&N 1จานค่ะเฮีย
ได้เลยครับเดี๋ยวนี้ครับ
ได้
นี่มาแล้วครับไก่ทอด
อุ้ยมาแล้ว
TN
มาเร็วมากๆ
นี่คือไก่ทอด TN แสนอร่อยของร้านนะครับลองทานดูครับน้องเจนนี่
ค่ะ เริ่มกินกันเลยดีกว่าเชะ My friend ขอบอกเลยว่าไก่ทอด T&N ที่นี่คือ กรอบนอกนุ่มในจริงๆ คือตัวหนังมันมีความกรอบแบบกรอบแบบกรอบอร่อยมาก แต่ตัวเนื้อข้างในคือมันนุ่มมาก แม่ถ้าปลื้มจิตมากินปลื้มจิตก็ต้องปลื้มใจแน่ๆ ไก่ T&N อร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวคือกำลังแบบได้ที่เลยอะโอ๊ย ตบด้วยนี่ น้ำชาเขียวผสมชามะลิผสมเก๊กฮวยในแก้วเดียว ฟรี ที่สำคัญนี่ของฟรีไม่กินไม่ได้ เดี๋ยวเฮียจะเสียใจ อร่อยมากใครชอบกินพาสต้ามันๆพอบอกโดนโดนตั้งแต่เฮียให้มาฟรีแล้วว่าอร่อยมากอยากรีบกลับบ้านไปบอกเพื่อนๆให้มากินมากเลยอ่ะงั้นเจนนี่ไปก่อนนะคะ my friend ขา
โอ้อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับยังไม่หมดครับยังมีของฟรีมีไอติมด้วยครับใช่ครับไอศกรีมบริการฟรีครับเป็นไอติมกะทิสดจากสมุทรสงครามบริการฟรีนะครับ
ฮะ เห็นไหมล่ะ my friend ของฟรีของดีมันเยอะมาก ราคาจริงๆแล้วเซตนี้นะอยู่ที่ 220 บาท แต่ราคาที่เฮียขายคือ 100 บาทกับเมนูไก่ทอด T&N STEAK นอกนั้นในมือในโต๊ะเจนนี่คือฟรีหมดเฮียขาฝากร้านเต็มที่เลยค่ะ
ครับผมชื่อร้าน T&N STEAK นะครับอยู่ซอยงามวงศ์วาน 64 สี่แยกเกษตรตลาดอมรพันธ์นะครับมีโอกาสแวะมาไม่ต้องรถมานะครับเพราะหาที่จอดรถยากมากขอบพระคุณมากครับ
เปิดกันทุกวันตั้งแต่
11:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่งครับ
เห็นไหมล่ะบอกแล้วซีเล็กแบบเจนนี่ไม่มีซีเรียส
ของดีในซอยอารีนะคะ ยังมีอีกเพียบเลยค่ะ
ค่ะ ใช่
มีโอกาสหน้านะคะ เราจะพาทุกคนมาสนุกกันอีกค่ะ หรือว่าใครนะคะที่มีร้านเด็ดๆเก๋ๆที่อยากจะมาแนะนำนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถแนะนำมาได้เลยค่ะ ทางแฟนเพจหรือว่าจะเป็น IG @2piece2piece ก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วสำหรับเสาร์หน้านะคะ จะสนุกแค่ไหนหรือจะสนุกล้ำกันขนาดไหนเนี่ยก็อย่าลืมติดตามนะคะ และใครนะคะ จะเป็นคนพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์ในวันเสาร์หน้าเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ทางช่อง GMM 25 นะคะ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมง 15 ค่ะ
กับรายการ Two Piece Two Piece ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Two Piece 2 Piece ค่ะ สวัสดีค่ะ
Two piece, two please. Two piece, please.